สบายดีสวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่บ้านลูกสอง Channel มื้อนี้แม่บ้านได้ข้าวปุ้นน้ำป่นต้มใส่ตีนไก่เปื่อยๆแล้วก็ก้อนเลือด และเฮาเอาเครื่องในหมูใส่นำเนาะเฮาซื้ออั่นหัวใจกับพุงมันมาต้มใส่นำเนาะมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันเครื่องเคียงมันเนาะหรือว่าเหยื่อข้าวปุ้นเนาะมีหน่อไม้ต้มแล้วก็มีกะหล่ำแล้วก็มีถั่วงอก เฮาบ่ได้อั่นเอาอั่นหมากปีมาซอยเนาะเฮาใส่แต่สามอย่าง ใส่เมือดลงไปเลย ใส่เครื่องเคียงลงไป ถั่วงอก ใส่หน่อไม้ น้ำป่นเราเฮ็ดเอง แซ่บๆ ตีนไก่เปื่อยๆ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก โรยหมากเผ็ดลงไปอีกมันบ่เผ็ด อืม อืม เส้นดีด กับถั่ว คุยกะปิ ข้าวปุ้นน้ำป่นก็คล้ายๆข้าวปุ้นน้ำยาป่าของพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ น้ำยาป่าอั่นเพิ่นจะใส่อั่นหัวกระชายเนาะแล้วก็ใส่อั่นลูกชิ้นปลาอันนี้เราก็ใส่ลูกชิ้นปลาได้คือกันแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อมาใส่มื้อนี้กับหัวกระชายเราบ่ได้ใส่เฮ็ดคือกันเฮ็ดแบบเดียวกันหมกเผ็ดเผ็ดจี่ อยากได้หน่วยเขียวๆนะมาจีนะมันบ่มีเครื่องในหมูพุงพุงมันเอาพุงกับหัวใจมันอันนี้หัวใจมันกับผักหอมป้อมอืมตีนไก่เปื่อยๆพี่น้อง อืม อิ่มละพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบ ขอบใจทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้แม่บ้านมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี